ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีจ้า วันนี้กลับมาพบกับผมเฮียจุกอีกแล้วนะครับ อ่า มาครับผมวันนี้เรามาพบกัน วันนี้เราจะมาดวลสล็อตกันอีกนะครับผม แหม ช่วงนี้แบบผู้ติดตามของช่องเฮียนี่เขาชอบเหลือเกิน หลังไมค์มา ได้ตลอดเลยตั้งแต่ประชันสล็อตออกไป <laughs> โอเค วัน รอบที่แล้วเราเป็นประชัน สรรพสัตว์กันนะใช่ไหมถ้าจะไม่ผิด วันนี้จะมาประชัน สาวๆกันดีกว่าเนาะเอาใจหนุ่มๆอ่า วันนี้เราจะเล่นสองเกมนะครับผม อ่าประชัน Cocktail Nights กับอ่า Opera Dynasty นะครับผมอ่าสาวบาร์กับสาวโรงงิ้วนะจ๊ะลงสาวโรงเหล้ากับสาวโรงงิ้ว มาดูกันว่า อันไหนจะเด็ดดวงสาว อ่าแถวไหนจะเด็ดดวงกันนะครับผม มาอันดับแรกก็ เริ่มด้วย สาวโรงเหล้าก่อนแล้วกัน เหมือนเดิมนะครับผมอ่ากติกาของเราก็จะเป็น อ่าเบ็ดที่เท่ากันนะครับหนึ่งร้อยครั้งนะ โอเค ไป ปุ๊บโอ้ยเสียงดังเลยเดี๋ยวขออนุญาตปิดเพลงก่อนเด้อ มาครับผม มาเต็มจอกันเลย โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตเช็คของก่อนนะ อ่าตอนนี้เรามี เรามีอยู่ สี่หมื่นสองพัน นะครับผมกับอีกสองร้อยเจ็ดบาท เนาะ เดี๋ยว เราจะมาดูกันว่า ผลประกอบการสุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไงนะเออ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งหาที่จดก่อนหาที่จดก่อน <laughs> อ่า โอเคผมได้แล้ว ตอนแรกเรามีเท่าไหร่นะสองหมื่นอ่าสี่หมื่นเนาะสี่หมื่นสองเจ็ดโอเค สี่สอง สองศูนย์เจ็ด จุดหนึ่งเก้าเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เราจะเริ่มไปที่เบ็ดละสิบนะ อ่าร้อยครั้งแต่คราวนี้ขอเทอร์โบไปเลย มาเริ่มที่ห้าสิบนะครับผม ไป let's go อ่า มาแบบรวดเร็วแล้วก็ไปแบบรวดเร็ว อ่า เอ มาครับ Y ต่อเลยแจ๋ว เฮ้ย มีแนวโน้มว่าดีว่ะสาวลงเล่าเนี่ย <laughs> สาวบาสาวบา เอ้ยเต็มจอ โอ้ยเกือบได้ Y แล้วเมื่อกี้ อันแน่ ยังไงเสีย ไอ เอทำไมพอเปิดเทอร์โบแล้วแบบ <laughs> มันออกแปลกๆอ่ะเดี๋ยวออกเดี๋ยวก็หายอะไรเงี้ย จะ work ไปเนาะ ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเฮ้ยมาอยู่มาอยู่ เดี๋ยวรอบหน้าเราลองปิดเทอร์โบกันเนาะแล้วก็ลองไหลเป็นแบบธรรมดากัน โห ช่วงแรกๆนี่ดีอยู่นะแต่หลังๆมาคือหายาวอะ <laughs> แต่แล้ว ตาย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 เอ้ยวายไม่ถึงหรอกไกลขนาดนั้น ทำไมไม่เอามามาไม่เอาใกล้ๆแล้วเอ้ยสิบได้อยู่นั่นแหละ โอเคป่ะแถวสองไม่มานะโอเคหมดไปแล้วนะครับผมห้าสิบแรกเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเทอร์โบก่อนนะ แล้วก็จะไปอีกห้าสิบนะครับ ไป ไปแบบธรรมดานะครับรอบนี้ เอ้ย คิดไปเองหรือเปล่าแบบ มีทรงดีนะเห็นไหม มาทรงดีอยู่ หูย scatter โอเค วายมาอันน่า จะถึงไหมล่ะ วายไปอยู่สักช่องสี่เลย อ่าวันนี้อากาศดีนะครับผมแถวนี้ฝนตกนะ เย็นสบายเลย ร้อนมาหลายวันแล้ว <laughs> อ่าสิบแจ๋ววายครับวาย ไม่ถึงนะ ไอ้ยะ อะไรกันครับเนี่ย อ่าอีกสามสิบหน อ่าได้อยู่ได้อยู่ โอ้แป๊บเดียวจะครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะนี่ขนาดไม่ได้เปิดเทอร์โบนี่ไปไวเหลือเกิน อ่าครึ่งหนึ่งแล้ว โหย สิบนะอ่า โหประกอบผลประกอบการไม่ค่อยจะดีเลยเท่า รู้สึกจะเกลือนะ สาวบาร์เนี่ย เล่นแล้วสาวบาร์เล่นผมแล้ว ยังอุตส่าห์ได้อีก สิบต่อเลยแจ๋วพ่อหนุ่ม โห scatter เอ้ย สิบนะสองเปล่า โห scatter มานะแต่ไม่เคยลง สี่ตัวสักที โอ้โห อะไรครับเนี่ย โหอย่างเกลือบอกเลย สิบอามาแจ๋ว เออได้วายไปอีกนั่นแหละดี เลขสี่หมุนเท่านั้นนะ รู้เรื่องครับผมเกลืออย่างยิ่งยวด สุดท้ายแล้ว เรียบร้อยบอกแล้วว่าเกลือ นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะเกลือกันเท่าไหร่นะวันนี้ ตอนแรกเรามี สี่หมื่นสองพัน นะตอนนี้เหลือ สี่หมื่นหนึ่งพัน เจ็ดสอง นะเดี๋ยวขอบวกลบคูณหารก่อนนะครับผม โอ้โหเอาเรื่องเหมือนกันนะนี่ เราขาดทุนไปรวมๆแล้วแปดร้อยสามสิบสี่นะผม แปดร้อยสามสิบสี่เลยนะ กับอีกยี่สิบเก้าสตางค์นะครับผม โอเครู้เรื่องนะ ไปเดี๋ยวเราไปหาสาวงิ้วกันดีกว่าดูซิสาวงิ้วจะช่วยเราได้เปล่า ไป Opera Dynasty นะครับผม สาวบาร์เล่นเราเยอะเหลือเกิน โอเค มานะ สาวงิ้ว เหมือนกันนะครับผม มา เหมือนกันนะ เดี๋ยวอ่าตอนแรกเราติดเทอร์โบใช่ไหม ห้าสิบแรกอ่าเดี๋ยวเราจะทำเหมือนกันเพื่อไม่ให้ เกิดการเกิดข้อพิพาทนะครับไป ห้าสิบแรกเทอร์โบ อ่าขอมาดีๆหน่อยนะเจ้าสาวงิ้วจ๋า เมื่อกี้สาวบาร์เล่นเอาพี่ช้ำเหลือเกิน <laughs> เออยังไงซิ ไหนต่อเลยอ่าโอ้ยมาดีมาดี มาดีเว้ยมาดีเว้ย อ่าแจ๋ว เฮ้ยพูดเป็นเล่นไป โอ้โหเสียดายวายไม่เข้านะครับ เอ้ย ไงล่ะ แจ๋ว โอ้ยิงยาวๆเลยครับผมแน่ เอ้ยยังไงยังไง สาวโรงงิ้วช่วยชีวิตเราได้เปล่า ดูทรงน่าจะมาอยู่นะ ไอ้ไหนซิไหนเซ เฮ้ย ดูเหมือนจะมานะ หรือเปล่าไม่รู้แต่ดูแตกเยอะกว่า เกมเมื่อกี้แปลกๆอ่ะ <laughs> เฮ้ย scatter เอาเลยเหรอ อ่าได้ก็ดี อ่าได้ก็ดีได้ก็ดี แจ๋ว โอ้โหเรียบร้อยครับผม เข้า scatter เว้ย ไปแปดหมุนนะครับรู้เรื่องอ่า ปาดปาด สายปาดนะครับผมเกมนี้ เออหือ โอ้โห บ้า รู้เรื่อง อือหือ ยังยังไม่หยุดนะจ๊ะ โอ้ยเรียบร้อยเลยเด้อ เมกาเลยนะครับผมสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด มาว่ะมาว่ะสาวงิ้วมาว่ะทุกคน มาว่ะ ไม่ใช่เล่นนั้นเนี่ยอือหือ ปาดนะครับผม ได้ธงมาแล้วเราปาดต่อ เฮ้ยทรงอย่างดีบอกเลยอือหือ ปาดเข้าไป เอ้ย ธงแดงธงแดงธงแดง เออปาดตัวน้อยๆออกไป โอ้โห แจ๋ว ไหนซิโอ้โหธงเออเจยังได้อยู่ เอเปล่าเอเปล่าแถวสาม เอ้ยจะได้ธงแดง บวกไปอีกหนึ่งนะครับแล้วก็ปาดไปนะ อ่าปาดตัวน้อยๆออกไป แจ๋วคูณสองหืม พูดเป็นเล่นอืมเอาไปอีก รองเท้าเปล่า โอ้โห ของจริงนะผม ผมว่าสาวถ้ำนี่แหละจะพาเรางัด <laughs> อ่าได้ธงฟ้าไปอีกนะครับผมธงฟ้าประชารัฐ <laughs> เออได้ธงแดงต่อดีอยู่ดีอยู่ ใช้ได้ต่อชีวิตนะจ๊ะ โห ไม่เข้านะเมื่อกี้โอเคไม่เป็นไร เราถือว่าเราไม่ได้เสียอะไรนะ ได้เก้าร้อยนะครับผมไปยังเหลืออีกยี่สิบหมุนโห เอาเรื่องว่ะทุกคน อ่า ปล่อยยาวๆเลยเด้อเขาดิ เอาเรื่องเอาเรื่อง เอ้ยยังไงสิ อยู่ๆก็ได้ปาดเลยเหรอ โคตรเด็ดโอ้โห เฮ้ยแปดร้อยบ้าแล้ว เอ้ยซูเปอร์เมกาโหดจ้าด โอ้ยสาว สาวงิ้วก็เอาคุ้มแล้ว ไม่ต้องดูก็รู้นะครับผมชนะขาด <laughs> แต่ไม่รู้ว่าจะขาดเท่าไหร่เดี๋ยวเรามารวบรวมกันต่อนะอ่าวายต่อเลย เออนั่นไง ไม่หยุดด้วยว่ะ ของจริง ไปครับผม อ่า โอเค ไปเดี๋ยวขอปิดก่อน ไปอีกห้าสิบนะครับผม let's go โหย บอกเลยว่าชนะขาดแล้ว ยืนพื้นเลยสบายชิวๆ อ่าพอรู้ว่าชนะแล้วก็ไหลยาวเลยนะโอเคยังได้อยู่ยังได้อยู่ เอ้ย ของดี แจ๋ว ไปต่อเลยลูก เอ้ย อ่ายังไงสิ แต่วันนี้เราเรียบร้อยแล้วนะครับผมได้ผู้ชนะแล้ว เดี๋ยวรอจบก่อนเดี๋ยวเรามา สรุปกัน อย่า โอ้โหถ้ารองเท้ามาช่องหนึ่งด้วยนะ ยี่สิบห้าหมุนสุดท้ายนะครับผม เอ้ยยังอุตส่าห์ได้อีก เหรอ วายมาขั้นเดี๋ยวไม่มีตัวต่อนะ ไม่เป็นไร อีกยี่สิบหมุนสุดท้ายครับ เฮ้ยยังจะได้ยังจะได้ยังจะไหล ไม่ธรรมดา ไปต่อเลย เอ้ยออกบ่อยเหลือเกินไอ้กระป๋องแป้งเนี่ย สำหรับกิจกรรมก็ยังเล่นได้เหมือนเดิมนะครับผม เกือบลืมไปเลย <laughs> ตอนนี้มีกิจกรรมสำหรับสมาชิกใหม่ด้วยนะ ถ้าใครสมัครสมาชิกใหม่ได้รับเงินคืนสูงสุดสองร้อยเลยนะครับผม กติกาสมัครก็ง่ายๆครับผมสมัครแล้วรับโปรนะก็แคปหน้าจอของวิดีโอนี้ไป แล้วก็ส่งไปใน ไลน์แอดเหมือนเดิมนะครับผม ผมขึ้นไปให้แล้วแล้วก็บอกว่ามาจากช่องเฮียจุกนะจากนั้นแอดมินเขาจะจัดการเรื่องรางวัลเองจ้า สำหรับสมาชิกใหม่นะเงินคืนสูงสุดสองร้อยเลยนะครับผมเป็นเงินสดนะโอนเข้าบัญชีจ้า เอ้ย เอ้ยโอ้ธงแดง อือหืออยู่ๆก็ออกเอ้ย เอ้ย โอ้ยของดีว่ะ ป่ะ รองเท้าด้วยไหม เออ พูดเป็นเล่น อือหือ โอ้โห ยังไม่หยุดอีกของจริงว่ะทุกคน โอ้โหถ้าเขียวมาอีกนะหน้ากากเขียวอ่ะ โอเครู้เรื่องครับผม อีกหกหมุนนะ เย้เอ้ยยังมาอีก <laughs> เฮ้ยแจ๋วว่ะ เออนั่น โอ้โห ยังจะส่งท้ายให้อีก ไปครับหมุนสุดท้ายแล้ว โอเค รู้เรื่องนะครับผม อ่า ชนะแน่ๆแล้วแหละ แต่จะชนะเท่าไหร่เดี๋ยวขอ อันนี้ก่อนนะ สี่สอง เอ้ย ดูเหมือนเราจะได้กำไรด้วยนะนี่ ดูเหมือนเราจะได้กำไรด้วยนะครับ ทุนเรามาตอนแรกถ้าจะไม่ผิดนะ สี่หมื่นสองพันสองร้อย นะ ตอนนี้เราได้ สี่หมื่นสองพันแปดร้อย เลยนะ อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตคำนวณก่อนนะจ๊ะ นี่คือได้กำไรมา หนึ่งพันสี่ร้อย เลยนะ จากติดลบ แปดร้อย นะ โห รู้เรื่องนะครับผม แถมได้กำไรมาด้วย โอเค ถือว่าเป็นอันรู้กันนะครับผม คอนเทนต์วันนี้ก็ระหว่างสาวบาร์กับสาวโรงงิ้วนะครับ ผู้ชนะก็คือสาวโรงงิ้วครับผม เต็มๆครับผม แถมชนะไปแบบขาดลอยด้วย ติดลบกับได้บวกเพิ่มมา <laughs> สุดยอด โอเค สำหรับวันนี้ก็ผมก็ขอลาไปเท่านี้แหละนะจ๊ะ เดี๋ยวรอบหน้าเรามาเจอกันจะมีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆมาอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะจ๊ะ และแน่นอน ถ้าใครกดไลค์กดติดตามก็จะไม่ได้พลาดกิจกรรมใหม่ๆ และก็โปรโมชั่นใหม่ๆ มากมาย ในอนาคตนะครับผม เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ไว้ด้วยเด้อ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม